เส้นทางหลวงตาจะผ่านมาทางนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้มี <laughs> Mayu799 มีโอกาสได้ผ่านทางได้ มีโอกาสได้เจอไอ้หลวงตาบุญชื่นนะคะ ซึ่งท่านได้เดินธุดงค์มาเส้นทางที่จะไปมุกดาหารนะคะ เป็นเส้นทางผ่านตรงนี้ ก็มีโอกาสก็จะได้รอแบบถวายน้ำปานะ แล้วก็พุทธศาสนิกชนที่เราเห็นที่เป็นภาพผ่านมานั่นนะ ยาวเหยียดนะคะ แรงศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นนะคะ พุทธศาสนิกชนยาวเหยียดเลยนะคะ ที่จะมาเคาะหัว ใครก็อยากให้หลวงตาเคาะหัวให้นะคะ เป็นสิริมงคลนะ ความเชื่อของชาวพุทธนะคะ สำหรับ Mayu799 มีโอกาสนะ ดีมากเลยที่ผ่านมาทางนี้ เพราะว่าหลวงตาท่านเดินผ่านเส้นทาง ท่านจะไปทางมุกดาหารต่อนะคะ ก็เลยมีโอกาสนะคะ จะได้เก็บภาพมาฝากพร้อมกับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ อันนี้รถนำขบวนของหลวงตานะคะ หลวงตาบุญชื่นนะคะ นำขบวนเพื่อความปลอดภัยของหลวงตานะคะ ท่านมีอายุ 72 ปีนะคะ เดินทางมาตั้งแต่นู่นที่ทราบข่าวก็คือจากโคราชขอนแก่นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเลยไปทางมุก ว่าจะเข้านครพนมนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้เห็นหลวงตาแล้วนะคะ กำลังเดินเข้ามา พุทธศาสนิกชนรอเยอะเลยนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะ หลวงตากำลังเดินมานะคะ โอ้ หลวงตา สาธุนะคะ ท่านสมาชิกทุกๆท่านที่ได้ชมพร้อมกับ Mayu799 มีโอกาสได้ชมบารมีของหลวงตานะคะ ซึ่งท่านเดินนะคะ โอ้ หลวงตาก็จะเดินไปเลยเคาะหัวนะคะ เดี๋ยว Mayu799 ก็มีโอกาสที่จะให้หลวงตาได้เคาะนะคะ อันนั้นค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะ โอ้ หลวงตามาใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชม ขอ Mayu79 ให้หลวงตาเคาะศีรษะก่อนนะคะ โอ้ สาธุ
ยกไว้รอนะครับ
เออ นะคะ พุทธศาสนิกชนเยอะแยะเลยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม ไปชมบารมีหลวงตาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ